สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนี่ครับ เห็นกันไหมครับ กล้วยด่างครับผมด่างจริงนะครับ หรือด่างปลอมอย่างไร เรามาฟังไปพร้อมกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นนะครับกล้วยเล็บมือนางนะครับ เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ ดูครับลายเขาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับ เห็นไหมครับลายครับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกจุดครับนะครับ ก็ที่สวนกล้วยโรงเรียนผมนี่แหละนะครับนี่นะครับ โอ้โหค่อนข้างรกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ รกๆไปก่อนเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่วันนี้เราก็จะนะครับพาทุกท่านมาชมนะครับ กล้วยด่างนะครับ กล้วยด่างกล้วยลายนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ผมนี่ครับ ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆนี่ครับนะครับ ผมนี่ เห็นไหมครับนี่ครับนะครับ ลักษณะแบบนี้นี่นะครับ ที่พบเห็นบ่อยนะครับ ส่วนมากจะพบนะครับ ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ กล้วยนะครับที่มีลายแบบนี้เขาจะชื่อว่ากล้วยนะครับ กล้วยป่า กล้วยป่าด่าง หรือว่ากล้วยป่าลายทหารนะครับ หรือชื่ออะไรนี่แหละนะครับ ผมจำไม่ได้ จะมีลายอย่างนี้แหละนะครับ นี่ แล้วอันนี้นะครับไม่ใช่กล้วยป่านะครับ ไม่ใช่กล้วยป่านะ เป็นกล้วยเล็บมือนางครับ กล้วยเล็บมือมือนางนี้ก็ต้นกำเนิดนะครับ มาจากภาคใต้เหมือนกันนะครับ นี่ต้นจริง ๆนะครับ อันนี้ที่ตัดนะครับ แล้วต้นเขาก็ตายไปแล้วก็งอกหน่อมาใหม่นะครับ อยู่ๆก็มีลายแบบนี้นะครับ ผมว่าหลายคนนะครับ อาจจะเคยเห็นต้นกล้วยของเราเออทำไมถึงมีลายแบบนี้เป็นกล้วยด่างหรือเปล่านะครับ หรืออะไรอย่างไรนะครับ นี่กล้วยที่เป็นลายแบบนี้ครับนะครับ ตอนนะครับที่ต้นเขากำลังเด็กอยู่นะครับ มันอาจจะด่างก็จริงนะครับ แต่ว่าโตไปแล้วนะครับ ลายเขาจะหายนะครับ ลายนี้จะหายเดี๋ยวผมพาไปชมอีกจุดไหนครับ โอ้ยนี่ครับนี่นี่นี่ตรงนี้ก็ลายเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ค่อนข้างมีเยอะนะครับ จะเกิดกับกล้วยเล็บมือนางนะครับ ที่นี่นี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลายเหมือนกันครับ ลักษณะคล้ายๆนะครับ กล้วยป่านะครับ ทางภาคใต้ที่มีเยอะนะครับ แต่อย่างว่าโตไปนะครับ ลายเขาจะหายเองนะครับ หรืออะไรอย่างไรผมก็จะคอยติดตามดูเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเราก็จะศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะครับ แต่ผมว่านะ ถ้ามันโตไปเรื่อยๆอ่ะ ผมว่าลายเขาจะหายนะครับนี่ เพราะว่ามันไม่ใช่นะครับ เป็นพันธุกรรม มันไม่ใช่ต้นที่เขามาแบบเป็นกล้วยด่างเลยนะครับ มันเป็นกล้วยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นกล้วยโดยเฉพาะเนาะ กล้วยเป็นพันเลยเล็บมือนางอย่างเงี้ย เพราะว่าเล็บมือนางโดยส่วนใหญ่มันก็จะนะครับ ไม่เป็นลงเป็นลายอย่างนี้หรอกนะครับ แต่ที่เป็นลายอย่างนี้มันอาจจะเกิดจาก นะครับต้นกล้วยเขาหลั่งสาร สีหลั่งสารใบ นะครับหรืออะไรไม่เท่ากันอะไรยังไงก็คอยติดตามนะครับแต่ผมว่านะครับโตไปลายเขาจะหายนะครับไม่เชื่อไปดูฝั่งนี้ครับต้นนี้ก็เคยเป็นนะโตไปแล้วลายเขาหายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับเคยมีลายเหมือนกัน นะครับแต่พอต้นใหญ่มาเรื่อยๆนะครับใหญ่ไปเรื่อยๆลายเขาก็ นะครับจะเริ่มจางหายไป นะครับนี่นี่ก็เป็นความรู้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะ นะครับที่หลายคนเขาสนใจนะครับพวกกระแสกล้วยดงกล้วยด่าง นะครับนี่ครับเห็นไหมครับลายก็ ค่อยๆนะครับเลือนหายไป นี่ครับแล้วใบที่ออกมาใหม่ก็ไม่มีลายแล้ว นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับผม ลายแบบรอยน้ำหมากก็จะเริ่มหายไปเรื่อยๆ นะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างเป็นหลายกอเลยนะครับนี่ กอนี้ก็เป็นครับแต่โตไป อย่างว่าลายเขาก็จะหาย แต่ถ้าโตไปแล้วเป็นลายอย่างนี้โดยถาวรผมว่ามันก็ นะครับสวยไปอีกแบบนะครับนี่ครับผม นะครับก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมา แชร์ความรู้นะครับไปด้วยกัน นะครับผมนี่ ถึงไม่ใช่ว่าเป็นด่างแบบราคาแพง นะครับแต่มันก็ดูสวยดีนะครับผมว่าเนี่ย นะครับผมนี่ครับ ทดลองนะครับศึกษาเรียนรู้ นะครับไปด้วยกันวันนี้ก็พามาชมนะครับกล้วยด่าง นะครับด่างแบบบ้านๆนะครับไม่ใช่ด่างแบบเนาะที่เป็นสีขาวสีเขียว สีเหลืองอะไรอย่างนั้นน่ะ นะครับผมถามว่าผมอยากได้ไหมผมก็อยากได้นะ นะครับนำมาขยายพันธุ์ นะครับแต่ว่าเขาว่าในอนาคต นะครับราคาจะตกนะกล้วยนั้นนะ แต่ถึงตกหรือไม่ตกอย่างไรมันก็ สามารถสร้างอาหารให้เราได้เนาะอย่างว่านะครับนี่ นี่ครับผมคอยติดตามชมนะครับ ว่าโตไปจะเป็นอย่างไร นะครับผม นี่ครับช่วงนี้ก็ นะครับอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน นะครับผมก็ร่างกาย นะครับป่วยบ้างอะไรบ้างก็ขอให้ทุกคน นะครับดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ ออกไปข้างนอกก็เราก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย นะครับผมอย่าอยู่ในที่แออัด นะครับเพราะว่าเชื้อโรคเนาะเราก็มองไม่เห็นนะครับนี่ นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ นะครับผมทุกคนทุกท่านที่ ชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยโควิดขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ